บนบุรีนะคะวันนี้เราจะมาซ้อมรำค่ะเพลง จงเฝ้าวอนอธิษฐานนะคะ
เป็นเพลงของศาสนาคริสต์เนาะเพลงของพระเจ้านะคะ
โบสถ์ ค่ะ มาเดี๋ยวมาเริ่มเลย
เริ่มค่ะ
เต้นกันนะคะ
เริ่มค่ะ
เดินทาง เก็บ
การถือเข้ามานิดนึง ตรงนี้
ไปทางนู้น
จงมองพระเยซู อธิษฐานอ้อนวอนพระองค์ เป็นทรงที่มีปัญญาหนึ่งคน จงเตรียมและระวัง อธิษฐานอ้อนวอนพระองค์ คนมีข้าคนมีตะเกียงมีน้ำมัน ทำไมไปคนละข้างเลย <laughs> อันนี้เป็นการซ้อมนะคะ ปกติแล้วทุกๆวันอาทิตย์ห้าป่วนจะไปอยู่ที่โบสถ์นะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะคะ เด็กๆเขาจะมีโชว์นะคะ จงมองพระเยซู อธิษฐานอ้อนวอนพระองค์ เขามีปัญญาห้าคน คน อธิษฐาน อธิษฐานอ้อนวอนพระองค์ คนมีปัญญาห้าคนบ่มีน้ำมัน คนโง่ห้าคนมีตะเกียงบ่มีน้ำมัน ค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์เด็กจะไปโชว์ที่โบสถ์นะคะนู่นโบสถ์อยู่นู่นค่ะคริสตจักรหนองแหนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปซ้อมรำต่อนะคะ